วาริวหา ปุราปริปุเรนิสากรัง เอวะเมวะอิโตทินัง เปตานัง อุปกะปฏิตัง ตุมหัง ขิปเมวะสมิยตุ สัพเพปุรินุสังกปา จันโท ปนรโส ยะถา
บ่ายวันอาทิตย์ที่ 30 มกราคม พ.ศ. 2565 เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอาบุญมาฝากนะคะ เช้านี้เป็นอะไรที่ วุ่นวาย ต้องเรียกว่าวุ่นวายตั้งแต่ตี 4ด้วยมันนี่ ได้จากพวกเราไปแล้ว เมื่อคืนตอน 2 ทุ่มทำไมนะแสงบุญ
ผมก็ยังนั่งอยู่ครับ ยังคงนั่งมอง ผมอยู่ยังไม่เห็นว่าเป็นอะไร
คือเมื่อตอนหัวค่ำป้าตากับคุณลุงแดงก็เอาเฮบูบอย ให้เขา ใส่สลิงแล้วให้เขาทาน3 วันมานี้เขาทานอาหารไม่ได้เลย แล้วเขาก็เดินเหมือนลุกออกจากบ้านใช่ไหมไปข้างนอก ไปนอนอยู่ตรงโรงรถ แต่กลับไม่ได้ ต้องให้แสงบุญไปอุ้มกลับมาแบบเนี้ย 2-3 ครั้ง แล้วก็ แบรนด์แล้วก็ต้องใช้สลิง ป้อน ปกติเขาจะเป็นคนที่เป็นหมาที่กินอาหาร
อ่า ชอบกิน
ชอบกิน มื้อสุดท้ายที่เขาได้ทานนั่นคือมื้อของที่ครูหนึ่ง ซื้อตับ
ครับ อะไรนะตับ ปุ๊บ
คุกอะไรนะคุกบ๊วย
อ่า
ตับคุกบ๊วย ให้เธอ2 ไม้ไม้ละ10 บาท นั่นแหละเป็นมื้อสุดท้ายที่เขาได้ทานเมื่อ3 วันที่แล้ว แล้วก็พอป้าตางมาเห็นเขานอนแบบเหมือน
คือลักษณะของเขาอะเหมือนกับ เขาจำอะไรไม่ค่อยได้
ระทมระทวยอ่ะก็เลยเปิดเทป
คล้ายๆว่าบางทีจะลุกอย่างเงี้ยไม่รู้จะลุกยังไง ถ้าลุกได้ก็เดินเลยเดินไปข้างนอกไม่รู้จะไปไหน
แล้วก็กลับบ้านไม่ถูก
แล้วกลับมาก็ ต้องให้ก็อย่างที่ว่านั่นแหละแกนั่งอยู่ข้างรถแล้วให้บุญไปเอากลับมาไง
ใช่
คือกลับไม่ถูกไง
แล้วก็เขาอยู่กับเรามา17 ปี
18
17 ย่างนั้นนะเพราะว่าตอน
57
ก็ใจหายเพราะทุกเช้าเวลาที่เปิดประตูออกมาสิ่งแรกที่ป้าตาจะต้องทักก็คือมันนี่เป็นไงบ้างลูกเขาก็จะเดินมา คือช่วงที่ 2-3 วันมานี้เขาจะได้ยินแต่เสียงหายใจของเขาจะหายใจแรง เหมือนเขาเหนื่อยเราก็เลยบอกว่าก็จะต้องเอามือไปลูบแล้วก็จะหุงข้าว ทุกวันกลับมาบ้านก็จะบุญมาฝากเหมือนกันนะคะทั้งคนทั้งสัตว์เรามีบุญมาฝากเขาเสมอ แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันที่ต้องเตรียม ตรุษจีน ป้าตาก็จะเมื่อกี้ตอนที่เขาเอามันนี่ล
ว่า
งหลุม ก็ เหยียบดินแล้วดินมันเขาเรียกว่าอะไรนะ
ยุบ
มันซุด
ยุบ
เกือบลงไปฝังกับมันนี่เลย เก่งอินนั่นไปด้วยแล้วก็วันนี้เป็นวันที่เราจะต้องจับฉลากสำหรับคุณลุงถือไว้ก่อนสำหรับผู้ที่ กล่องสุ่มของป้าตากระป๋องสุ่มของป้าตา
ที่อุดหนุนปลาแซลมอน
อุดหนุนขนมจีนน้ำยาปลาแซลมอนนะคะเมื่อวันที่19นี้มี14ที่
ขนมจีนปลาแซลมอน
นะคะ แล้วก็วันที่24นี่ก็อีก
ไม่กี่ลายอ่ะ
10ลาย
ทั้งหมด 14
แล้วก็เมื่อวันที่28วันศุกร์ก็อีก5ลาย
14 ลาย19 ลายทั้งหมด
นั่นแหละค่ะวันนี้ก็จะให้คุณลุงแดง
ตอนนี้
เป็นคนจับ แล้วก็ ผู้โชคดีที่จะได้
คือ
วิตามินซีนะคะวิตามินซีเนี่ยป้าตากับคุณลุงแดงก็ทานกันทุกวัน
วิตามินซี
แล้วก็เอามาแบ่งปัน
แล้วว่าทั้งเม็ดใช่ไหม
มื้อละเช้า ก็เอามาแบ่งปันกันนะคะเพื่อที่จะ ตอบแทนเล็กๆน้อยๆจากป้าตา ให้ ขอบคุณนะคะที่อุดหนุนแล้วก็มีส่งขนมจีนอีกทีก็คือวันพุธ ใครจะสั่งก็ ใครจะทานก็สั่งได้นะคะ เราไปส่งให้ถึงที่สองชุดเราไปส่งให้ถึงที่ อ้าว คุณลุงแดง
วันพุธนี้ใช่ไหม
จากคุณนี้ คุณลุงแดงจับ1ใบแล้วก็อ่านเลยค่ะ แกะเลย
ทุก
โอเค ผู้โชคดี
หยิบแม็กซ์แน่นเลย อ๊บ ให้ป้าตา
อ๋อ
โอ้ย น้องนคร
ธนพร
น้องมิว
น้องมิวนะคะคือผู้ที่โชคดี ได้น้องมิวนี่จะสั่งขนมจีนน้ำยาปลาแซลมอนของป้าตาเนี่ยไปทำบุญตามวัดต่างๆ ก็ต้อง
โชคดี
โชคดีนะคะ อนุโมทนาบุญกับน้องมิวด้วยนะคะ เส้นทางบุญของฉัน ลาไปก่อนนะคะ ขอให้เฮงเฮงรวยรวย
พรุ่งนี้ก็
ในวันตรุษจีนกันนะคะ มั่งมีสีสุข สาธุค่ะ
สวัสดีครับ